Speed Motorbike จัดให้นะผมเติมสต็อกมาอีกแล้วนะสำหรับตัว Honda CBR 650R สีเทา Lamborghini นะครับเพิ่งจองไปคันนึงนะครับอีกคันนึงมาแล้วนะ ปี 2020 ที่เพิ่งรีวิวไปนะตัวนี้ ลูกค้าจองไปเมื่อวานนะครับเดี๋ยวรอดูผลวันนี้นะสนใจก็ยังเลงดูอยู่ได้นะครับตัวนี้สวยพร้อมใช้งานท่อแต่งท่อสวยนะครับจัดทรงมาให้แล้วปี 21 มีเข้ามาอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ อุดกระจกชิวแต่งนะครับท่อเดิมผ่านะท้ายสั้นพับจัดมาให้นะครับที่สำคัญ2คันนี้รับรถ 9,000 บาทเท่ากันเลย นะปี 20 รับรถ 9,000 ปี 21 รับรถ 9,000 ผ่อน 4,000 กว่าบาทนะผม ถูกๆนะ CBR จัดทรงสวยๆปกติ ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะ Speed Motorbike จัดให้ผ่อนสบายๆนะ ปี 2020 นะพี่ผ่อน 4,600 บาท 60 งวดนะผม นี่นะปี 20 นะผ่อน 4,600 บาทเดี๋ยวผมยกกล้องมาให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะหรือว่าไปดูคลิปก่อนหน้าได้ปี 2020 คันนี้เพิ่งมาใหม่เพิ่งจัดทรงเสร็จนะครับ ชิวหน้าลมดำแต่งมาให้นะอุดกระจกเหมือนกันนะ MotoGP แต่งมาให้นะผมมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับท้ายสั้นพับให้นะท่อ เสียงนุ่มนะเป็นท่อเดิมผ่าเสียงนุ่มตัวนี้ปี 2021 ไมล์เลขไมล์น่าจะ 22,000 นะเดี๋ยวผมดู22,000 เดี๋ยวยกกล้องมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคันนี้รับรถ 9,000 บาทผ่อนงวด 4,900 บาท 60 งวดนะไฟแนนซ์กรุงศรีใครหา CBR 650R อยู่มา Speed Motorbike พี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะมีให้เลือกเยอะสีนับหลายสีวันนี้ผมยกเทาแลมโบมาให้ดูนับโปรโมชั่นดาว 9,000 ผ่อนงวด 4,000 กว่าบาท นะเดี๋ยวให้ดู ละเอียดรถรอบคันนะเดี๋ยวผมถือกล้องมาให้ดูนะครับมานะผมทั้ง2คันนะ คัน ซ้ายมือพี่ปี 21 เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันขวามือ ปี 20 ที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานติดจองไปแล้วนะ สีเหมือนกันเลยนะปีต่างกันเฉยๆนะตัวนี้ก็เป็นท่อเดิมผ่าเห็นไหม ปลายเขาจะรูใหญ่นะครับ ก็จัดทรงให้เรียบร้อยเดิมเขาเข้ามาสภาพเดิมนะครับมีท้ายเดิมชิวเดิมนะครับกระจกเดิม นะผมจัดทรงให้ใหม่สวยงามเลยนะครับหรือว่าลูกค้าชอบเดิมถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดทรงกลับให้นะ แล้วก็มีเปลี่ยนชิวให้นะครับอุดกระจก ลาย MotoGP ให้นะครับ มือเบรกมือคลัตช์นะผม เปลี่ยนมาให้แล้ว นะสภาพสวยๆนะครับ ดาวแค่ 9,000 บาทรถปี 21 นะพี่ ปกติรุ่นนี้ผมดาว 15,000 20,000 ถึง 25,000 เลยนะครับ ต้นปีให้ดาว 9,000 ทั้ง2คันเลย ผ่อนงวด 4,900 นะครับสบายๆถ้าออกมือหนึ่งงวดขนาดนี้พี่น่าจะดาวประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ วันนี้ดาวแค่ 9,000 มือ2สภาพสวยพร้อมใช้งานรถบ้านนะครับ งวด 4,900 60 งวดไฟแนนซ์กรุงศรีนะเดี๋ยวคันนี้ให้ดูมันผ่านแล้วกัน นะครับผมลงคลิปไปแล้วล่ะคันนี้นะครับ วันนี้ก็เติมสต็อกอีกคันหนึ่งสีเทาแลมโบคนถามเข้ามาเยอะนะพี่มี 650 งวด 4,000 กว่าบาทไหมนะครับ เติมให้แล้วนะผมคันนี้ท่อสวยนะ ผมเติมให้แล้วนะครับงวด 4,000 กว่าบาททั้งสองคันให้รับรถเท่ากันด้วยนะครับแค่ 9,000 บาท นะลูกค้าจะประหยัดเงินดาวน์ด้วยนะเก็บเงินที่เหลือเอาไว้ ยัดของแต่งหรือว่าเอาไปจ่ายค่างวดได้นะครับไม่ต้องไปดาวน์สูงไม่ต้องไปดาวน์แพงนะจ่ายแค่ 9,000 บาทเอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับสี เดิมโรงงานเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับสีเดิมโรงงานเขาก็สวยอยู่แล้วจะส่งไปนิดนึงหล่อขึ้นไปอีกนะครับ สนใจนะครับติดต่อช่องทางติดต่อ เพจได้เลยนะครับ Speed Motorbike ขอนแก่น อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับติดถนนเลี่ยงเมืองทางมาสนามบินบ้านเป็ดนะครับผมตรงข้ามอยู่ข้างร้านอาหารบ้านทะเลมาไม่ถูกทักเพจนะครับ add ไลน์ได้ ขอวิดีโอดูรถรอบคันได้นะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะ ก็ดูรถรอบคันได้ ทักมาเลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะเพราะว่าผมก็อยู่กับรถตลอดเวลานะครับยกเว้นช่วงดึก ช่วงดึกไม่ได้อยู่นะร้านปิด นะเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง1ทุ่มหยุดทุกวันอาทิตย์เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะพี่โทษทีจันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะ ยกเว้นวันไหนมีหยุดพิเศษก็เดี๋ยวแจ้งอัปเดตหน้าเพจให้อีกรอบหนึ่งเข้ามาดูรถได้ต่างจังหวัด ส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ฟรีนะครับต่างจังหวัดส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ฟรี ในเอกสารผ่านเอกสารครบผมส่งรถฟรีได้ถึงที่เลยนะฝากด้วยนะสำหรับตัว Honda CBR 650R กับโปรโมชั่นดาว 9,000 ผ่อนงวด 4,000 กว่าบาทนะสีเทาแลมโบ